สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับ GamerTV อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มาวันนี้จะมาโปรโมทช่องให้กับคุณ คนนี้นะ เนี่ย คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูคลิปแรกกันเถอะ ไม่เอาหาคลิปนี้กัน นี่ คลิปนี้นะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะก็อยู่กับเรานะคะในรายการ Nin Master นะก็ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟนี้โปรโมทเซิร์ฟของอะไรนะ FC นะคะวิธีการสมัครก็เขียนว่าเริ่มต้นใช่ไหมคะนี่เรา สมัครเรา REGISTER แล้วก็เขียนเลขแบบ1 2 3 4 5 6 7 7 9 0อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเขียนอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นคำเป็นอะไรนะขึ้นเป็นสีเขียวค่ะเดี๋ยวเราลืมอ่ะนะคะ I G แล้วนะคะอาจจะขอเรามาแล้วก็ถ้าเราอันเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ยเอออกเด้งๆนะคะ ถ้าเรา อะไรสมัครอะไรเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็แล้วเข้าล็อกอินต่อแล้วก็จะได้เล่นได้เลยนะคะเพราะว่ามันออกเลยนะคะถ้าเราไปสมัคร
พอไปเท่านี้แล้วกันนะ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาหรอก ถ้าวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าอยากให้โปรโมทเซิร์ฟอะไรหรือว่า Minecraft หรือเกมอะไรก็ได้ก็บอกมาแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยถ้าอยากให้โปรโมทช่องไหนก็ พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปก่อนนะ กดติดตามกดไลค์ด้วยล่ะ อีอีบ๊ายบาย